สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวเฮ้ยตะลุยดิรีวิวก็บ้าแล้ว วันนี้ผมจะมาตะลุยแฟรงค์ Lampard นะครับซึ่งผมยังไม่ปลดล็อกไอ้นี่เลยอ่ะ ไอ้ปีเตอร์เช็คเนี่ย แล้วผมคือขาดแค่ สองสามว้าวโอ้ยเป๊ะผมจะมาเล่นกันนะครับ ซึ่งใช้เวลานานมากในการเล่นเกมนี้ เดี๋ยวผมจะตัดเป็น part ๆนะครับ part หนึ่ง6 นาที part หนึ่งก็6 นาที part หนึ่งก็6 นาที แล้วก็รับของแล้วก็เสร็จครับ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไอเสียงเล่นกลเนี่ยมันเล่นได้กี่นาทีวะ10 วินาที เอาง่ายๆไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้วันนี้เราจะมาเล่น ICE Mobile นะครับ ซึ่งผมเล่นตอนกลางคืนมาเลยอย่างนี้ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมตอนกลางคืน FC Mobile มันได้เล่นขนาดนี้วะ วิอย่าหลวนฮันโด ไปฮะไปโง่เฟิร์นเดสตอนกลางคืนนี่อย่างเก่งตอนเช้านี่อย่างเออทีมผมพอทีมผมมันเก่งตอนกลางคืนกันไง เนี่ยอ้าว อะไรวะ ไม่เป็นไรกูดูทิ้งชูมันตรงไหนน้ำนายคงจะทำสิ่งให้ดีที่สุดในโลก ชึบมา อีลาติโกไว้อีลาติโกพองนี่ มา อุ้ย Lampard กูไปตัดบอลสวย เฮ้ย จังหวะนี้เอาไง เฮ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ทำไม เหลืองนั้นบงโอ้ย เหลืองนั้นบงโอ้ยเลยเกมเนี่ย ผมว่าผมเด็ดกองหน้าดีกว่าครับเป็นดีเอ็ดบ็อกบา ผมไม่ตั้งใจจะรอชื่อครับ แต่ ผมอ่านชื่อผิดไม่ชื่อผิดไม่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  แบรี่โกแบรี่โกแบรี่แฮมโอ้ยแรงแค่นั้นผมโบ้ เออเปียงมันติดหัวบอก โอ้ผมไปเปลำ เซโบอิสุเน่ อีโต เออแดกจังนี่อ่ะฟื้นโป่งอ่ะ Lampard Lampard ไอ้ลอง Lampard เฮ้ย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 กูเบล เออเกือบไปเนี่ย มาจะใครดีวะ ลิงไม่เกิดเฮ้ยไอ้นี่มันนี่ จะที่เอาเปิดให้ Lampard Lampard ก็เปิดให้กูบูโอ้โหโดนตัดบอลที่ไหน Lampard ตัดบอลไม่ได้อ่ะ นี่ไงตัดบอลให้แล้วจังหวะนี้ ที่ยังไม่เลยสำหรับนักเตะโปรตุเกส เจอราร์ดกับแจ็คกรีลิช ขึ้นต้นด้วย G เหมือนกัน แต่ไม่ใช่คนละ G โอ้ย ยิงแม่ง ง่าย เราเบื่อเกมนี้นะ นักเตะไตโตที่มันเต๋อเนี่ย เฮ้ย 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 ละมา โอ้โห ฝังกูเริ่ม แต่กูเปลี่ยนฟลอตเตอร์ ฟลอตเตอร์สนาม ฟลอตเตอร์ 200 เซนเอามือจัด ไป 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 นักเตะโรนัลโด กูโคตรตัวแดงเลยครับตอนนี้ โอเค ไม่ออกแบบ ตัวชนะ ผมมันเก่ง นักปฏิบัติ 30 ล้าน ไอ้โรนัลโด คีโอ เดี๋ยว เราหาตัวเดิน ดีนี่ครับ ดีนี่ครับ ดี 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 โอ้โห ช่วย ลอง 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 ประมาณนี้ โอ้ย ไปจังหวะนี้อ้ายคูโบ อ้ายก็อยากสิเป็นเศรษฐี แต่ว่าบ่มี ตีเสมอได้นะ โอ้โห วิ่งถึงเสมอ มา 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 นักเตะทั้งหลายแหล่ มาเลยสนามแล้วจ้า มา มา เอาจัดเตือน เตะเข้าแทนกูโบ ไม่ยังจะจังหวะนี้ โอ้โห โดสิบล้านเท่า โดสิบล้านได้เหมือน ผมลุกขับตัวเอง เอา เนี่ย เฮ้ย ก็ตัว มันจะยิงแล้ว ผมลุกขับตัวเอง เอ้า อีหยังวะ วิลเลียม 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 บีลี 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 จะกรีด โอ้โห มึงจะยิงทำไมสนใจสารฉันพืช หัวเป็นสัน หัวเป็นสัน เฮ้ย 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 ไม่ใช่จุดโทษดิเนาะ มึงอย่าโดนจุดโทษนะ สักนาทีขวางไอ้หนุ่ม เท้า สุดท้ายโรนัลโด โรนัลโด คริสเตียโนโรนัลโด โรนัลโด หำตุ้งบ่อยเอ้ย คริสเตียโนโรนัลโดหำตุ้ง โอเค ตอนนี้คือว่าโรนัลโดมันทำประตูได้สองสอง โอ้ไง บอกโอ้ย ใครบอกให้มึงมานำกูก่อนแล้ว ไป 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 ฟึบ ไอ้ โดนประตูเข้า เป็นไงล่ะ พลังของไอ้กิ๊กวิลเลียม น้องกิ๊กวิลเลียมยิงชนขานะครับผม เกิดขึ้น ไอ้กิ๊กวิลเลียม มันชื่ออะไรวะ ไอ้นักลักกี้วิลเลียมเหรอ ไอ้นักกี้วิลเลียม อุ้ย ล้มเพราะฟานไดค์ ฟานไดค์ตัวใหญ่เกินไป ทำให้ทุกคนนั้นกลัว แต่เขาก็ต้องมาสู้กับฮาแลนด์ในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอาไง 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 ไอ้หนุ่มตัวใหม่จากพาวเวอร์ช็อตไม่เข้าครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่พาวเวอร์ช็อต ปั่นโค้ง 5 ประตูต่อ 2 ใช่ปะ จุดแบบ 5 ประตูต่อ 2 ครับ ใครบอกมันไปซะ อู้หูหูหมู ฮ่าฮ่าฮ่า โรนัลโดสีแดงครับ ตอนนี้มีตัวเปลี่ยนแล้วครับ เย้ บายบาย